บูชาดอกไม้ก่อน ถอดหมวกไป ฝากหมวกไว้นี่ได้บ่ <laughs> บ่หายดอกเนาะ ทุกคนเราจะพาไปกราบพระ เราจะพาไปกราบพระค่ะ เขาก็กราบแล้วเขาก็ไปนั่งรถวัดกันบ่ ใช่ไหม สินั่ง เขาบ่มี
ไป
สังฆทาน
เรียนแล้วนั่น
หรือสังฆทาน
ลากสายเล่นเล่น
บูชาเท่าไรก็ได้แต่ บูชาเท่าไรก็ได้
จำได้เลยหมด
เขาบอกเขาไปรอคนเขาก็เอาดอกไม้ไปบูชาแล้วเขาก็ไป
อุ้มมีน้องสายต้องทำอยู่ร้อยเอ็ด ตัวสั่น
เอ้า
หัวมันลงบันไดลงไปชั้นนี้นั่งลงไปก็น้องไปอุ้มมันแบบ ตัวสั่น อันขา แล้วมันยังไง อืม อุ้มเลย ว่า เนี่ยแล้วจะไปเรียกถือใบว่าดีเนาะ หมุนไปเนาะ หมุนไป
มันเย็น
เอา นี่ต้องเป็นพระเจ้าผสมต้องหมุนมาถือไปแล้วต้องหมุนไปสองไปสามจนมันดีเนาะ
ไปจ้ะทุกคน จะพาทุกคนไป อันนี้เป็นของชำร่วย ใช่ไหม เป็นของอ่า เป็นของบูชาของชำร่วยของที่ระลึกนะคะที่เพิ่นปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะมี มีราคามี ไอ้นี่อยู่นะคะผู้ใดอยากร่วมทำบุญหรืออยากได้เป็นของที่ระลึกเนาะก็สามารถ นะคะก็สามารถ บูชาได้ ไปไปไหว้ โอ้ย ร้อนมากมาก นั่นไงบาทวันเกิด หัสดอกขอเสียงเซียมซี เสียงเซียมซี เราต้องมีตังเหรียญหยอดใช่ไหม เสียงเซียมซี อันนี้ได้ถามนะคุณ อันนี้ก็คือเรามองจากตรงน้ำตกนะคะ เรามองจากตรงน้ำตกก็จะเห็นปากถ้ำออกมาจากตรงนี้ ทุกคน เรามองจากปากถ้ำน้ำตกหรือเสียงยินเสียงน้ำตกบ่ ทุกคนจะได้ยินเสียงน้ำตกไหม น้ำตกจะอยู่ตรงปาก น้ำตกจะอยู่ตรงปากถ้ำตรงนี้นะคะ ปากถ้ำ เราก็จะได้ยินเสียงน้ำตกนี่ก็คือเป็นปากถ้ำที่ที่มีตะแกรงอ่ะที่ไม่ให้คนเข้ามาตรงนี้นะคะจะมีทางเข้าอีกทางหนึ่งอันนี้คือเป็นปากถ้ำนะคะทุกคน คือเป็นปากถ้ำอันนี้ โอเคไม่สามารถไม่เป็นไร นะ นี่เราก็จะ เดี๋ยวจะเสี่ยงเซียมซีดู อันนี้ตู้ เดี๋ยวจะ กราบพระในในนี้ก่อนนะคะทุกคน กราบพระก่อนอันนี้ก็คือเป็นจุดที่เราจะได้กราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่นี้นะคะแล้วก็ เราก็จะไปเดินลงไปข้างล่าง สวยงามนะคะทุกคน เดี๋ยวลองเดี๋ยวเราจะไปลองเสียงเซียมซีดู
อะไรที่ ที่ที่เราเก็บว่าจะติดปีเลยได้ไหม
ใช่ไหม
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง เสี่ยงเซียมซี
ได้สี่นะ หนึ่งสองสามสี่ ได้นิมิตหมายที่สี่นะคะ เอาเดี๋ยวเราจะคอยไปอ่านเบิ่งนะคะว่าเราได้อะไรเราเราได้อะไรมานะคะเนาะ ก็โอเคอยู่ ทุกคนเดี๋ยวจะไปอ่านให้ดูนะคะเราได้เซียมซีใบที่สี่นะคะได้ใบที่สี่มา เดี๋ยวเราจะไปอ่านให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะว่า มันเป็นยังไง อันนี้คือปากถ้ำนะคะปากถ้ำ ปากถ้ำที่ที่ลงมาจะมีอยู่สองสามทางนะคะแต่ว่าเพิ่นให้ลงมาในจุดจุดที่ท่าน จัดเอาไว้นะคะทุกคน อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวขอถ่ายดูนิดนึงนะคะฝั่งตรงนี้นะ อันนี้เป็นที่ที่ ที่พักของท่านเจ้าอาวาสนะคะ ตรงนี้เนาะอันนี้จะเป็นที่ปฏิบัติธรรมของท่านนะคะห้ามญาติโยมเขาไปรบกวน แล้วอันนี้เป็นถ้ำที่เก็บน้ำเก็บอะไร ที่เก็บน้ำเก็บอิหยังนะคะสำหรับพา ละนู่นนี่นั่นนะคะสัมภาระนู่นนี่นั่นเอาไว้ตรงนี้นะคะก็ สะดวกสบายกว้างขวางนะคะกว้างขวางโอ้โถมากเลยทีเดียว ก็ถือได้ว่าเป็น สิ่งที่น่ามหัศจรรย์จากธรรมชาติมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปเซลฟี่ที่ป่าหิมพานต์นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่รองเท้าก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปเซลฟี่ อันนี้คือเขาขึ้นมาไปกาตรงนี้เรายังไม่ได้ขึ้นเลยเนาะ ตรงนี้เรายังไม่ได้เดินเลยเนาะเขาขึ้นมาตรงไหนวะ แมนบ่ โอ้ยเขาห้อน ยากมากเลย เอาไปถ่ายเอาไปเสียงเสียงซีเอาไปหยอดเสียงซี โอ้อันนี้ เจ็ดนาที เดี๋ยวยูจะอ่านเสียงซีเสียมซีให้ฟัง ไปท่าน้ำตกไหมเธอ เซลฟี่น้ำตกหน่อยปะ โอ้ยเหงื่อไหม ใบที่สี่ใบที่สี่นี้ไซส์เหมือนไก่คู่อ้าวคือว่าจังสั่น ฟังใบที่สี่นี้ไซส์เหมือนไก่คู่มีได้อยู่ยามพบประสบสอง มิได้อยู่ยามพบประสบสองเหมือนลูกไก่ฝูงเดียวเที่ยวขนองเอ้า เหมือนลูกไก่ฝูงเดียวเที่ยวขนองฟังดูตัวหนึ่งต้องจากไปเสียไกลกัน ต่อนานจึงจะพบประสบพัก ได้ร่วมรักเปรม ปรีเปรมเกษมสันจะทำการสิ่งใดพร้อมใจกันได้แต่ว่ามันไม่ใช่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้อยู่ด้วยกันคือเราต้องไปไปไหนไปคนเดียวเหมือนลูกไก่เออแต่ฝูงอะประมาณนั้นอืม แต่ข้อนั้นทายไว้นี้ว่า อย่าดำเนินเดินหน้าท่านว่าร้าย เราต้องหมายตามหลังระวังหนีเหมือนพระจันทร์รอนแรมในเมคีอาทิตย์นี้อัตดงรีบลงดินถามคนเจ็บว่าหายสบายใจถามโชคชัยใน คดีที่ตัดสินคงชนะเด็ดขาดปราดมนทินไซยนยินสิ่ง สิ่งนี้ให้ใจสบายอันความหวังตั้งไว้ไม่นานนัก ถามลูกรักในครรภ์เหมือนมั่นหมายว่าคงจะรู้เห็นได้เป็นชายจบใบทำนายที่สี่เหล่านี้เอ่ยโอ้ โอเคอยู่ดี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  ความรักก็ได้อยู่แต่ว่ายังไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ <laughs> ยังต้องเที่ยวคนเดียวอยู่ ร้อนมากมาก ถ่ายรูปสิเนี่ย สวยมากเลยน้ำตกไปเซลฟี่น้ำตกกับอะไรนะป่าป่าหิมพานต์ ก็อยู่บน อยู่บนนี้ก็ยังอะไรนะยังยังใส่หมวกท่านไหมขึ้นไปยิ่งเง่าผลไหมเธอขึ้นไปยิ่งเง่าผลไหม สวย
เดี๋ยวนั่ง
เขาก็ที่นั่งนี่แหละเขาก็ที่
นั่งอยู่
นี่มันก็จะน้ำตกตรงนี้มันก็จะเอาเป็นพักๆไปนั่นแหละก็คือ เขาก็เป็นอย่างคือเขาไทยเขาไทยเป็นวิดีโอ น้ำแล้วโตกับไทยเป็นเป็นภาพนี่ไงเขานั่งยังสี่นะ สวยปะโอเคไหม สวยมาก สวยมากจะไปสั้นเพิ่มอีกจักหน่อยหนึ่ง อีกชั้นบนอีกสักหน่อยหนึ่ง อ้าว ทีนี้ กล้องห้ามันก็ไหลลงไหลลง กล้องห้ามันก็ไหลลงไหลลง แล้วจะขึ้นไปทั้งคุณ มันต้องขึ้นไปตรงนี้ ขึ้นไปตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้ เราก็จะไปเดินถ่ายเอาเอง ถ่ายเองก็จะตั้ง สวยงาม เห็นนะมันสูงเกิน ต้องตรงนี้ เออนี่ได้อยู่ ทำมาก็ ขึ้นข้างบนอีกนิดนะ ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้หรือเปล่า มันจะเป็นพักเป็นพักของมันนี่ได้ทุกคน ก็จะเป็นพักของเขาอยู่ โอ้ยสุดยอดอ่ะ โอ้ยสวยมาก ไปป่าหิมพานต์ ตรงไหน เชิงใส่ย่ามชูชกโคตรมหาโชค ย่ามชูชกโคตรมหาโชคนะทุกคน เดี๋ยวจะพาดู นกยูง เห็นไหมสวยมาก เป็นสระน้ำทารานะคะ เป็นที่ ร่มเย็นเขาเรียกป่าหิมพานต์นะคะตรงนี้จุดนี้เรียกป่าหิมพานต์นะคะ เป็นป่าหิมพานต์ ป่าหิมพานต์ จะพาทุกคนชมเป็นที่ กับบ่รู้ว่า ยายบลจะเรียกว่ายังไงดี ป่าหิมพานต์ ตรงนี้คือ จะมีสัตว์ ของใน อันนี้เป็นนกกินรีนะคะนกกินรีเป็นสัตว์ซึ่งอยู่ในป่าหิมพานต์ มีชิงช้าด้วย ชิงช้าโยกนะคะ โยกได้นะคะตัวนี้ ช้าโยกได้ นี่เป็นช้าง เป็นพระยาช้างนำโชคนะคะ พระยาช้างนำโชคข้างในก็จะจะมีลูกมี มีตะของอันนี้ก็เอาไว้สำหรับบริจาคเงินเนาะมีลูกสอง สองตัวนะคะ แล้วก็ในตัวท้องช้างนี่ก็สามารถเข้าไปนอนได้นะทุกคน ตัวท้องช้างเนาะ ทีนี้ อ่าทีนี้วิวด้านนอกก็จะเป็นภูเขา เป็นภูเขานะคะ อันนี้เราพาชมป่าหิมพานต์สัตว์ต่างๆของ ของที่ที่นี่นะคะอยู่ในป่าหิมพานต์นะคะเห็นไหมจะมีเต่า เต่าพญาเต่านำโชคลาภนะคะเห็นไหม เห็นไหมเนาะ ด้านนอกก็จะเป็นวิวภูเขาค่ะทุกคน สวยมาก นี่มีจุดนั่งเซลฟี่ได้นั่งเซลฟี่ได้ ทุกคน นั่งเซลฟี่ได้ กลมกลืนมากเลย กลมกลืนมากเลยค่ะทุกคนสวยไหมเอ่ย สวยไหมเอ่ยได้เพื่อนละ อยู่บนได้เพื่อนละ ป่าหิมพานต์ อันนี้ก็ชาติ ที่เราก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะ
โอ้เป็นเตายังไงเนี่ย
สวยมาก กุมารทอง ฤาษี ปู่ฤาษีนำโชคลาภนะคะ พญานาค เรียกทรัพย์นะคะพญานาคเรียกทรัพย์ อืม ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะคะ นั่งถ่ายรูปชิวๆนะคะทุกคนนั่งถ่ายรูปชิวๆ เนาะ สามารถนั่งตรงนี้ได้ได้ฟิวข้างนอกด้วยนะคะ ป่าหิมพานต์นะคะตรงนี้ คือป่าหิมพานต์ สวยมากเลย พี่น้องเบิ้งเบิดมือก็ไปจบดอก ไปวันนี้เขากับสิผ้าลงณตอนนี้ มันกับบายกับก้อยแล้ว